โอ้โห วันนี้
เข้าเมืองนะ
เข้าเมืองนะคุณโอ
ใจกลางสุขุมวิท
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนไหมคะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับ
ตีท้ายครัวของเราบอกเลยว่าวันนี้มาบุกคอนโดของนางเอก
ใช่
นางเอกในขวัญใจคุณเลยไม่ใช่เหรอ
ขวัญใจ
อยู่ในใจเลยอ่ะ
คือเป็นขวัญใจที่หายไป 9 ปีนะ
ใช่เรียกว่าเหมือนไม่ได้รับงานไม่ได้รับละครเวลาเขากลับมาปุ๊บเขากลับมาทวงบัลลังก์เลยนะพี่ป๋อ
จริงๆโอ้ชอบดูละครอย่างนี้มากเลยทำไมไม่เห็นแบบเขาเคยเรียกฉันเล่นบ้างเลยอ่ะพวกพีเรียดอย่างเงี้ย
เขาเล่นเป็นตัวไหน
อีสร้อย
ใครเรียกกูว่าอี
มาอยู่ที่นี่นั่นเอง
สวัสดี
สวัสดีคุณสร้อย
สวัสดีครับเชิญครับ
ห้ามใช่ไหมห้ามใช่ไหม
ไหนใครเรียกอี
ห้ามเรียกอีสร้อยต้องคุณต้องบอกสร้อยอย่างเดียว
9 ปีที่ห่างหายไปแต่กลับมาตอนนี้กับละครเรื่องเรือนทาสครับคุณผู้ชม
อีกับใครทำไมใครจะมาช่วยคนเดียวอีสร้อยจะทำให้คุณละเหตุออกจากเรือนใหญ่ไปอยู่เรือนทาส
ต้องบอกเลยว่าปังปุริเย่สุดๆ
ไปทำอะไรมา9 ปี
ต้องบอกว่า 9 ปีที่ห่างเหินจากครอบครัวช่อง 3
ครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนก็จะมีช่วงไปรับงานแสดงภาพยนตร์อะไรเงี้ย
9 ปีนี่แบบติดผู้ชายหรือเปล่าเห็นมาตรงไหนครับเฮียดูไอ้นี่ดิติดเป็นไงหายไปเลยไม่มาเล่นเลยไหม
แล้วเป็นไงพอกลับมาก็คือฟาดบึ้มบึ้มทุก EP เลยตอนนี้กระแสแรงมากฉุดไม่อยู่
ขอบคุณมากค่ะที่ตอนแรกนึกว่าคนจะเกลียดแบบเกลียดอย่างเดียวกลายเป็นว่าสิ่งที่ได้รับคือแบบทำไมไม่ไปอยู่บ้านพ่อล่ะพ่อออกจะรวยเป็นผู้หญิงอยู่สวยๆก็ได้ไม่ต้องเป็นห่วง
คิดแทน
หรือไม่ก็จะเป็นเหมือนแบบนี่ถ้าแม่ผัวฉันเป็นอย่างนี้นะอุ้ยไปตั้งนานแล้ว
เขาอยู่ทีมเรา
เรารู้สึกว่ามีคนเข้าใจความเป็นคุณสร้อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดนานไหมกว่าจะรับบทเนี้ย
คืนเดียวค่ะอ่านบทรวดเดียวแล้วก็คืนเดียว
มันน่าเนาะ
มันต้องเล่นแม่ผู้ชายมีผลกับการเลือกเล่นละครไหมฮะ
มีบ้านถ้าอยากรู้เดี๋ยวต้องไปถามเขา
มาป่ะอยู่ป่ะอยู่ป่ะ
วันนี้เรียนเชิญคุณเขาอยู่แป๊บนึง
เขาอยู่ใช่ไหม
ไปงั้นไปเจอเขาเลยดีกว่า
เชิญค่ะ
ไป
โอ้โหเลข19เข้าฮวงจุ้ยยุค9ดีมากแล้วคุณดูฤทธิ์มีแต่ความมงคลนี่คือเหรียญจีนทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย
อยู่แล้วร่ำรวย
เหมือนมาเที่ยวหมากเก๊าไงไม่รู้อะ
เพิ่งเห็นว่าเหรียญจีน
คิดว่าเขาคงคิดว่า
ใช่
ฮวงจุ้ย
ต้องเกี่ยวอยู่แล้วอันนี้ต้องเกี่ยวแน่นอน
ใช่แน่นอนนี่ครบหมดทุกที่อยู่แล้วรวยไง
สาธุคือจริงๆเมื่อเช้าพี่ท็อปเข้าออฟฟิศค่ะไม่รู้ว่ากลับมาทันหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปก๊อกก่อน
เอาเหรอ
ออฟฟิศจากเนี้ยไปถึงเนี้ย8 นาที
เดินไปด้วย
คุณเดินไปทำงาน
ใช่ทุกวันนี้หนูเดินไป
คุณใช้ชีวิตเหมือนฝรั่งมาก
ผัวขาสิผัวขา
ผัวขาสวัสดีครับ
ไม่เคยพูดเนี่ย ไหนพูดสิผัวขาอยู่ไหม
ไม่เคยเหรอ
ไม่เคยพี่
ไม่เคยคุยกันอย่างนั้นใช่ไหม
ผัวขานี่ไม่เคย คือตอนแรกผมพลาดผมไปบอกว่าไม่ต้องเรียกผมว่าพี่
ใช่คือพี่ท็อปอายุมากกว่านุ่น2 ปีตอนมาจีบอ่ะเขาแบบโชว์แมนว่าแบบเราเป็นคน cool ๆเราพูดชื่อกันก็ได้หนูก็เคยเรียกแบบอ้าวท็อปอ้าวหลังๆไม่ได้เรียกผัวค่ะแต่จะเรียกแบบมึง
วันดีคืนดีนะผมแบบทำงานอยู่ไม่รู้ว่าเขาแบบหมั่นไส้หรือว่ารักผมอะไรขึ้นมานะเดินมาตบตบตบหัวเลย
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้หมั่นไส้หรือ
อาจจะหมั่นเขี้ยวหรือเปล่า
มันคืออะไรอ่ะนุ่น
เราทำงานด้วยกันนะพี่แล้วเวลาทำงานในออฟฟิศมันจะมีภาวะแบบบางทีประชุมเครียดๆแล้วเราอยู่ออฟฟิศเราก็ต้องแบบ ต้องทำให้งานมัน smooth อะไรอย่างเงี้ยบางทีกลับบ้าน พออารมณ์ดีแล้วก็แบบหมั่นไส้
อ๋อเหรอ
แบบเดินเดินมาแบบ
เอากลับบ้านจากที่ออฟฟิศตรงนั้นขวา
แต่ตรงนั้น
ไม่แย่
ไม่จะเมาแป๊บหนึ่งนี่ติดละครมาก
ละครที่เขาเล่นใช่ไหม
ใช่ฮะชอบมากชอบมากสนุกมาก
คือมีวันหนึ่งประชุมอยู่อ่ะแบบเราประชุมที่ออฟฟิศเนี่ยแหละมันใกล้อะแล้วแบบเกือบ2 ทุ่มกว่านุ่นยังทำงานไม่เสร็จอยู่ๆท็อปแบบหน้าตึงเก็บคอมเก็บทุกอย่างแล้วแบบเดินรีบเดินมากไม่พูดไม่จาอะไรหนูก็แบบเป็นอะไรใครพูดหนูพูดผิด เราก็นอยเราก็เดินกลับห้องพอเปิดประตูมาปุ๊บหยิบรีโมทกดทีวีแล้วก็แบบละครมา
เฮ้ยมัน support
คุณสร้อยคือผมว่าละครมันทำให้เราติดด้วยแหละพอเวลาเริ่มดูแล้วแล้วพอสนุกปุ๊บผมอยากรู้ว่าตอนต่อไปเป็นยังไง
คุณเวลาคุณดูละครอ่ะคุณดูเรื่องทั้งหมดหรือว่าคุณดูเขาเป็นหลักไหม
ครั้งแรกอะดูจากพอนุ่นไม่ได้แสดงละครมานานพี่ป๋อ พอเวลากลับไปผมก็ดูครั้งแรกแล้วพอดูครั้งแรกปุ๊บมันติดเลย อาจจะชอบฉากที่เอาแกงแบบว่า
ลาด
แม่สามีเนาะ
อยากรู้ใช่ไหมเจ้าคะ ว่าทำไมคุณพี่ถึงติดอกติดใจอีฉันนะ ก็คนที่มันนอนคุยมันจะเหมือนกับคนที่นั่งคุยยืนคุยได้ยังไงเจ้าคะ
ก็เลยบอกว่าอย่าทำกับมาม่าผมแบบนั้นนะคะ
มาม่าดูแล้วเป็นยังไง
ไม่แล้ววันนั้นนะเวลาที่พี่ท็อปดูละครเขาก็จะนั่งตรงนี้แล้วนุ่นต้องเอางานกลับมาทำที่บ้านตลอดตรงนี้เป็นมุมทำงานนุ่นเสร็จปุ๊บบางทีช่วงเบรกโฆษณานางก็จะเดินมาเอาน้ำพอเดินผ่านหนูอะ เธอนี่มันชั่วชั่วถาม
อิน
หนูแบบนั่งทำงานอยู่อะไรวะ
นุ่นเป็นคนสุดนะเวลาเล่นละครเขาคือถือว่าเป็นนางเอกที่เล่นได้ ไม่ซ้ายก็ขวาไปเลยอ่ะคือไปสุดทางจริงๆการเล่น
ไม่ห่วงไม่ห่วง
นี่แต่ต้องบอกว่าขออนุญาตห้องคุณน่ารักมากแล้วของมันกระจุกกระจิกไปหมดย้ายมาอยู่ที่นี่นะคุณใช้คุณนุ่นมากเลยให้ทำทุกอย่างเป็นแจ๋วเลยจริงป่ะฮะ
ไม่จริงไม่จริงส่วนใหญ่ผมทำ
เขาทำอาหารเช้า
ใช่คือผมกับนุ่นจะแตกต่างกันตรงที่ว่า ผมอาจจะชอบความเป็นระเบียบ
ผมดูรู้เลยอ่ะเพราะคุณเป็นคนแต่งบ้านแล้วคุณเนียบมากวางทุกอย่างไว้สวยหมดเลย
นี่คุณดูความเป็นระเบียบเรียบร้อยความเป๊ะความเนียบ
คุณดูนี่แค่จุดที่จุดดู
มันดูน้อยๆแต่มันเป็นระเบียบและมันดู
มีดีไซน์
มีดีไซน์นะมันดูเข้าชุดมันดูอะไรอย่างเงี้ย
ผมอาจจะชอบความเป็นระเบียบเวลาที่ผมเห็นอะไรขยับนิดนึงอ่ะผมจะรู้สึกแบบมันไม่ได้อ่ะใช่ไหมเช่นกรอบรูปถ้ามันเอียงนิดนึงผมก็จะไปปรับให้มัน
กรอบรูปเนี่ยคือไม่ใช่แค่บ้านนะออฟฟิศก็เป็นเดินผ่านปุ๊บคือแบบต้อง take time กับการขยับให้มันแบบพอดีอะไรอย่างเงี้ย
นะคุณเนี่ย
ใช่
ดักนะ โอ้ใจเย็นเขาเป็นแขก
โอ้ยเข้า
เฮ้ย
เดี๋ยวมันมีเศษ
ปล่อยมันสักนิดนึงปล่อยมันไว้ท็อป
ไอ้นี่นะไอ้ท็อปอยู่ไม่ได้เอาป่ะไม่เกิน5 นาที
ขอวางไว้จนจบรายการเลยนะ
โหนี่คุณแกล้งเขาอ่ะ
นี่คุณเห็นเส้นผมอีกเส้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ด้วย
ไหน
ใช่
แต่จะบอกว่าเขาเป็นเหมือนประเภทเป๊ะอย่างเช่นซักผ้าแบบเนี้ยยิ่งต้นช่วงหน้าฝนนะถ้าพรุ่งนี้แดดออกอ่ะเขาจะไปเตรียมผ้าตั้งแต่คืนนี้ใส่เครื่องซักผ้าเขาชอบแดดแล้วที่เนี้ยระเบียงเนี่ยจะได้แดดถึงประมาณเที่ยงไม่เกินพี่ท็อปก็จะแบบพรุ่งนี้นุ่นตื่นเช้านะเพื่อมาซักผ้า
หน้าฝนนะครับ เราซักแล้วเราตากเอาไว้แล้วเราออกไปทำธุระข้างนอกแล้วพอมันคลึ้มขึ้นมาแล้วฝนมันกำลังจะตกอ่ะ
เป็นห่วง
ใจคอไม่ดี
ผมอยากกลับห้องไปเก็บผ้าทันทีแต่มันไม่เป็นกันเหรอฮะ
ไม่เป็นไม่เป็น
ถ้าผมอนุญาตให้คุณเก็บกระดาษชิ้นนั้น ส่งมาให้ผม
ขอบคุณครับพี่
เอาผม
มาเส้นนึงด้วยนะผม
ใคร
เก็บใส่กระเป๋าด้วย
ไม่ต้องไปเก็บใส่กระเป๋า
แต่เขาเป็นอย่างนี้จริงนะเวลาเขาเจอขยะเจออะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบจัดการแยก
ตีท้ายครัว